สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะจับข่าวคุยกับยุ้ยปิยฉัตรกรุณานนท์มาแล้วนะคะ เราพบกันที่นี่ค่ะ สถานีโทรทัศน์สุวรรณภูมิ สามทุ่มครึ่งจนถึงสี่ทุ่มครึ่งชั่วโมงจับข่าวคุยกันนะคะ วันนี้วันอังคาร ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ยังมีความเข้มข้นในมิติทางการเมืองหลายเรื่องนะคะ คุณผู้ชม เพราะว่าในวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเลือกสวระดับประเทศหมายความว่าเราจะได้สวชุดใหม่นะคะ สองร้อย คนนะคะ ที่เรียกว่าใช้กฎกติกาเป็นครั้งแรกที่ซับซ้อนที่สุดในโลกนะคะ ที่หลายๆคนบอกเช่นนั้นนะคะ แต่ที่สุดแล้วการเลือกสวก็ผ่านจนมาถึงระดับประเทศนะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวได้ รู้ดำรู้แดงกันนะคะ ว่าจะมีรายชื่อใครบ้างนะคะ จะมาจากฝั่งไหนบ้างแต่ว่าเรื่องร้อนนะคะ วันนี้ก็ยังเป็นนิติสงครามของสีกากีอยู่นะคะ เดี๋ยวมาไล่เรียงเพราะว่าตอนนี้บิ๊กโจ๊กค่ะ เดินหน้าฟ้องแหลกเลยนะคะ หลายท่านเลยนะคะ ที่ เป็นคณะอนุกรรมการตำรวจนะคะ แล้วก็กรรมการที่ มีการให้บิ๊กโจ๊กนะคะ ได้ออกจากราชการนะคะ ก็คือรักษาราชการผบตรบิ๊กต่ายนั่นเองนะคะ เดี๋ยวมาไล่เรียงกัน เอาละค่ะ ตอนนี้มาจับข่าวคุยกันนะคะ จับข่าวคุยข่าวแรกขอคุยเรื่องของนิติสงครามในวงการสีกากีกันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ เราเห็นความเคลื่อนไหวของบิ๊กโจ๊กนะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะคะ ซึ่งเรียกว่าวันสองวันนี้นี่นะคะ ก็เดินทางไปหลายที่ไปปปช.นะคะ ไปร้องคณะกรรมการคุณธรรมตำรวจนะคะ เพื่อที่จะเรียกความเป็นธรรมกลับคืนมาสู่ตนนะคะ ซึ่ง ไล่เรียงความเป็นมาเป็นไปและความเคลื่อนไหวของข่าวนี้กันก่อนค่ะ คุณผู้ชมคะ คือก็เป็นความขัดแย้งนะคะ ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ยังร้อนระอุนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยนายวิษณุเครืองามนะคะ ที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ได้มีการออกมาแถลงข่าวหลายๆคนคงจำได้นะคะ เพื่อที่จะสงบศึกระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทางนายวิษณุเนี่ยก็บอกว่ามีความขัดแย้งเกิดขึ้นจริงในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ และก็มี เหมือนกับมีผลออกมานะคะว่าให้บิ๊กต่อเนี่ยกลับไปปฏิบัติหน้าที่นะคะ เมื่อ ยี่สิบ มิถุนายนที่ผ่านมา ซึ่งบิ๊กต่อก็เข้าไปในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเข้าไปทำงานแล้วนะคะ ส่วนบิ๊กโจ๊ก คนนี้ยังเป็นปัญหาอยู่นะคะ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานค่ะ ที่ก็ยังอยู่ในสถานะระหว่างรอนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ออกจากราชการไว้ก่อน และการนำความขึ้นกราบบังคมทูลให้ออกจากราชการไว้ก่อน จำเป็นอย่างยิ่งที่สำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี จะต้องมีการตรวจสอบว่าทำถูกต้องตามระเบียบขั้นตอนของกฎหมายหรือไม่นะคะ คือเรื่องนี้เนี่ยพอนายวิษณุออกมาชี้ถึงผลสอบนะคะ เพียง ห้า วันให้หลัง บิ๊กโจ๊กค่ะประกาศขู่ฟ้องเลยเอาตั้งแต่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีเลยนะคะในข้อหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบมาตราหนึ่งห้าเจ็ดอันนี้คนแรกละ สอง ฟ้องบิ๊กเต่าพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางในข้อหาหมิ่นประมาทนะคะ สาม ฟ้องบิ๊กต่ายพลตำรวจเอกกิตรัตน์พันเพชรรองผบตรในขณะที่ปฏิบัติหน้าที่รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ คนนี้แหละ บิ๊กต่ายคนนี้แหละที่มีคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กนะคะออกจากราชการไว้ก่อนนะคะก็คือพูดง่ายๆเซ็นให้พ้นราชการโดยมิชอบนะคะข้อหานี้ ซึ่งก็ยื่นคำร้องต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติแล้วนะคะ เมื่อวันก่อนแล้วก็มีตัวแถมคือฟ้องอีกหลายคนเลยนะคะทั้งผู้ให้ความเห็นทางด้านกฎหมายผู้บัญชาการสำนักกฎหมายและคดีผู้บังคับการกองวินัยในความผิดมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเป็นเจ้าพนักงานปฏิบัติหรือว่าละเว้นการปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบพ่วงตามไปด้วย นะคะและวันนี้นะคะอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนเมื่อเช้า บิ๊กโจ๊กแรงดีไม่มีตกเลยนะคะไปที่ศาลอาญากรุงเทพใต้ ไปยื่นฟ้องคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรนายหนึ่งยศพลตำรวจเอกเลยจ้าคนนี้เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านกฎหมายที่นายกแต่งตั้งขึ้นเพื่อตรวจสอบประเด็นความขัดแย้งในสตช.ในข้อหาหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณาคือว่าพลตำรวจเอกท่านเนี้ยค่ะเหมือนกับว่าไปให้สัมภาษณ์พาดพิงในลักษณะที่มีส่วน เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดในเว็บพนันออนไลน์อะไรแบบเนี้ยหลังศาลอนุมัติหมายจับอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คือบิ๊กโจ๊กก็มองว่า พลตำรวจเอกท่านนี้เนี่ยเหมือนกับทำตัวเป็นกูรูให้ข้อคิดเห็นด้านข้อกฎหมายแต่ว่ามีลักษณะหมิ่นประมาทบิ๊กโจ๊กอะไรอย่างนี้นะคะนี่แหละค่ะก็เดินหน้าชนเลยนะคะ และก็ยังเป็นผลน่ะมาจากการตัดสินของคณะอนุกรรมการข้าราชการตำรวจหรือว่าอนุกตรเกี่ยวกับการดำเนินการทางวินัยนะคะ ได้นำความเห็นกรณีกฤษฎีกาตีความคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่มาหารือและคณะกรรมการก็มีความเห็นว่าพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ มีกรณีถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดวินัยร้ายแรงจนถูกตั้งกรรมการสอบสวนมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันนะคะจนถูกดำเนินคดีอาญาหากยังให้อยู่รับราชการอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายแก่ทางราชการได้อันนี้คือเหมือนกับผลการตัดสินของอนุกตรอ่ะ อ่าเนี่ยนะคะ และ อีกกรณีหนึ่งพลตำรวจเอกกิติรัตน์ก็ยังออกคำสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนนะคะซึ่งมีเหตุผลว่าเป็นไปตามพรบตำรวจปีหกห้า และกฎของกตรว่าด้วยการสั่งพักราชการและการสั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อนปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เป็นการดำเนินการโดยชอบนะคือจริงๆแล้วบิ๊กต่ายเนี่ยก็บอกว่าที่ทำเนี่ยโดยชอบด้วยกฎหมายแล้ว นะคะ และยังไม่หมดนะคะมีรายงานระบุด้วยว่าในคณะอนุกตรวินัยเนี่ยนะคะ ที่มีพลตำรวจเอกวินัยทองสองอันนี้เป็นชื่อนะอ่าแต่ว่าคณะอนุกรรมการตำรวจในการสอบวินัยเนี่ยนะคะอันนี้คือชื่อของคณะอนุกรรมการ มีพลตำรวจเอกวินัยทองสองกตรเนี่ย เป็นประธานก็สรุปผลการพิจารณานะคะแล้วก็มีมติสั่งให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่านนะคะที่บิ๊กโจ๊กก็จะฟ้องเหมือนกัน อ่าทีนี้ไอ้การที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเดินหน้าฟ้อง เรียกว่าฟ้องดะฟ้องแหลกเลยเนี่ยนะคะมันก็มีกระแสข่าวออกมาค่ะเรื่องของดีลลับ มีดีลอีกแล้ว โอ้วงการสีกากีเขามีดีลกันด้วยนะคะคือมีกระแส เดือดในสตช.ว่าอาจจะมีดีลลับเกิดขึ้นเพื่อต้องการสกัดบิ๊กโจ๊กไม่ให้เข้าไปสู่ตำแหน่งผบตรจึงเป็นเหตุให้มีการยื่นฟ้องนะคะพลตำรวจเอกนะท่านหนึ่งเนี่ยแหละนะซึ่งล่าสุดเนี่ยพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์เนี่ยก็ทำหนังสือถึงบิ๊กต่อนะคะให้มอบหมายหน้าที่รับผิดชอบและขอให้ยกเลิกคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ให้ตัวเองเนี่ยออกจากราชการ เนี่ยนะคะคือเหมือนกับว่ามันมีกระแสข่าวว่ามีคนกลุ่มหนึ่งไม่ต้องการให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยนะคะกลับไปที่สตช.บิ๊กโจ๊กก็เลยต้องแบบเดินหน้าเรียกความเป็นธรรมให้กับตัวเองนะคะ อ่า ในขณะที่อีกดีลหนึ่งเขาบอกว่าเป็นข้อเสนอจากฝ่ายการเมืองให้มีการหย่าศึกระหว่างบิ๊กโจ๊กกับบิ๊กต่อคือดีลเนี้ยเป็นให้ทั้งสองคนเนี่ยกลับมาทำงานที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติตามเดิม นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามีการ ตกลงกันก็คือสมประโยชน์กันว่าจากนี้ไปก็จะเสนอให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยขึ้นสู่อำนาจนั่งตำแหน่งผบตรต่อจากบิ๊กต่อหลังจากที่บิ๊กต่อเกษียณแต่ทีนี้บิ๊กโจ๊กก็ต้องแลกไปด้วยการไปช่วยฝ่ายการเมืองเรื่องของการเลือกตั้งในพื้นที่ภาคใต้อะไรลักษณะแบบนี้ โอ้มีข่าวลือแบบนี้ออกมาด้วยนะคะก็ไม่รู้ว่าจะเป็นจริงเท็จอย่างไรนะคะจะเป็นดีล แบบไหนซึ่งก็คงจะต้องติดตามค่ะเพราะว่าในวันพรุ่งนี้นอกเหนือจากเป็นวันในการเลือกสวรอบสุดท้ายแล้วเนี่ยนะพรุ่งนี้ก็มีการประชุมกตรนะคะซึ่งมีนายกเศรษฐาทวีสิน นะเป็นประธาน แล้วก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกบิ๊กโจ๊กเนี่ยขู่ว่าจะฟ้องมาตราหนึ่งห้าเจ็ดด้วย นะคะเดี๋ยวต้องดูค่ะว่าพรุ่งนี้เนี่ยจะมีผลออกมาเยี่ยงไร นะคะ เอาเป็นว่าบอกไทม์ไลน์ก่อนเลยแล้วกันว่าพรุ่งนี้เวลา สิบห้านาฬิกา นายกจะเป็นประธานกตร.นะคะที่สตช.วาระที่ถูกจับตานี่แหละก็คือการพิจารณาผลสรุปการสอบสวนของอนุกรรมการ นะ อนุกรรมการวินัยนะคะชื่อชื่อนี้นะคะ ที่มีผลสรุปคำสั่งให้บิ๊กโจ๊กเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อนเนี่ย ไปทบทวนซิว่าชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ นะคะ มีรายงานว่าหากกตร.เห็นชอบน่าจะหารือทิศทางดำเนินการต่อค่ะแต่ถ้าเกิดเห็นแย้งนายกก็จะมีคำสั่งให้ บิ๊กต่อ นะยกเลิกคำสั่งเดิมหรือไม่หรือจะให้รอการพิจารณาอุทธรณ์คำสั่ง จากคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจหรือว่ากพคตรนะคือมันมีหลายช่องทางอ่ะบิ๊กโจ๊กเขาก็สู้ทุกช่องทาง นะคะอ่าทีนี้ถ้าเกิดว่าจะรอคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจเนี่ยอันนี้อาจจะใช้เวลาเป็นเดือนในการสอบสวน กรณีของของบิ๊กโจ๊กนะคะว่าจะให้กลับมาทำงานหรือไม่อย่างไรก็คงจะต้องติดตามนะคือจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยนายวิษณุเครืองามเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์เหมือนกันกรณีที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยเขาจะฟ้อง นายกเศรษฐาเนี่ยตามมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเนี่ยนะคะท่านวิษณุก็เตือนว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ไม่ควรฟ้อง และไม่น่าจะฟ้องคือบิ๊กโจ๊กสามารถมีช่องทางในการที่จะหาทางออกในการร้องขอความเป็นธรรมในหลายช่องทางนะไม่ว่าจะเป็นศาลปกครองอะไรต่างๆนะคะแต่ก็เหมือนกับแนะนำอะว่า ไม่น่าฟ้องนายกนะ ลักษณะแบบนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรื่องนี้คงจะต้อง ติดตามกันอย่างใกล้ชิดนะคะว่าที่สุดแล้วนิติสงครามในวงการสีกากีจะจบลงอย่างไรนะคะชะตากรรมของบิ๊กโจ๊กจะเป็นอย่างไรจะเป็นไปตามดีลที่เป็นข่าวลือไหม ตาห้ามกระพริบเลยนะคะเรื่องนี้นะคะก็ถือว่าเป็นข่าวการเมืองการเมืองในวงการสีกากีค่ะคุณผู้ชม เอาละค่ะตอนนี้มาดูความพร้อมเลือกตั้งในวันพรุ่งนี้กันหน่อยดีไหมคะ เลือกตั้งสวค่ะรอบสุดท้ายแล้วรอบประเทศโอ้โหไม่น่าเชื่อว่าเราผ่านมานะคะในระดับอำเภอในระดับจังหวัดเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นลักษณะการเลือกกันเองของคนที่จ่ายเงิน สองพันห้าร้อย บาทแล้วเข้าไปเป็น สมาชิกวุฒิสภาแล้วก็เลือก ตัวเองได้ในขณะที่ก็เลือกคนอื่นได้หนึ่งแต้มนะคะอันนี้ก็เป็นกฎกติกาจนมาถึงรอบสุดท้าย วันนี้นายอิทธิ อิทธิพรบุญประคองค่ะประธานคณะกรรมการการเลือกตั้งแล้วก็มีหลายท่านเลยก็เดินทางไปที่อาคาร Impact Forum อาคารสี่นะคะไปตรวจเยี่ยมความพร้อมสถานที่รองรับการเลือกสวระดับประเทศในวันพรุ่งนี้ก็มีการอธิบายถึงการเลือกสวการเตรียมสถานที่รองรับต่างๆนะคะแล้วก็พูดคุยกับเจ้าหน้าที่นะคะรวมถึงการอำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครสว ไม่ว่าจะเป็นการเข้าห้องน้ำรวมถึงไปสูบบุหรี่ต้องมีเจ้าหน้าที่ติดตามไปด้วยตลอดเวลานะคะ รวมถึงเจ้าหน้าที่อำนวยความสะดวกให้กับผู้สมัครสวที่เป็นผู้พิการผู้สูงอายุอ่ะทำให้เรารู้ว่าจริงๆแล้วคนที่เข้าไปสมัครสวเนี่ย มีผู้พิการ อยู่ด้วย อ่านะคะเพื่อให้การเลือกเนี่ยเป็นไปด้วยความเรียบร้อย การจัดเตรียมนะคะ ก็อย่างชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นการเตรียมห้องพักสำหรับผู้สมัครสวที่เดินทางมายังสถานที่เลือกก่อนเวลารายงานตัวนะคะก็สามารถรองรับผู้สมัครได้ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย คน เมื่อถึงเวลาให้รายงานตัวก็จะขึ้นไปชั้นสอง นะแล้วก็จัดห้องให้มีผู้สังเกตการณ์ทั้งต่างประเทศนะรองรับผู้สังเกตการณ์ในประเทศนะคะก็ประมาณร้อยกว่าคนนี่นะคะ พื้นที่ชั้นสองเขาก็มีการจัดเตรียมเอาไว้คือต้องเข้าใจว่าการเลือกสวในวันพรุ่งนี้จะมีคนมาจะมีสวที่ผ่านการคัดเลือกมาประมาณ สามพัน คนนะคะแล้วเขาก็จะเลือกกันสองรอบรอบแรกเนี่ยคือเลือกกันเองในสาขาอาชีพก่อนถูกไหมคะแล้วพอรอบบ่ายเนี่ยก็จะเป็นการเลือกไขว้อ่ามันก็จะมีการกั้นห้องยี่สิบห้องตามยี่สิบกลุ่มอาชีพนะคะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยนะเอาตัวเลขแบบเน็ตๆเลยนะคือคนที่เข้ารอบมาเนี่ย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คนนะคะคุณผู้ชม นะดังนั้นเนี่ยมันจะต้องเลือกกันเองก่อนแล้วก็พอเลือกไขว้จะเหลือแปดร้อยคนนะคะพอแปดร้อยคนเนี่ยนะคะก็จะเลือก จนเหลือสองร้อยคน โอ้พรุ่งนี้นะคะเขาก็จะมีการรายงานบรรยากาศนะมีกล้องสามตัวบรรยากาศสดๆเลยกล้องวงจรปิดอีกเก้าสิบหกตัวมีมอนิเตอร์ให้ผู้สังเกตการณ์ได้ติดตามการเลือกสวอย่างใกล้ชิด นะคะนี่ อ่ะทีนี้ พูดถึงการทำหน้าที่ของกกต.นะก็จัดการเลือกตั้งเองนะคะแล้วก็ บอกถึงขั้นตอนการปฏิบัติจนไปถึงจะจับคนที่ฮั้วเนี่ยได้ไหมไอ้อันสุดท้ายเนี่ยเป็นภารกิจที่หลายๆคนก็เห็นว่าแหมกกต.เขาจะมีศักยภาพในการทำไหมเพราะว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันก็มีข้อสังเกตของคนที่ฮั้วนะว่าเอ้ยมีหลักฐานทำไมกกต.ไม่จับสักทีคือทำไมไม่เห็นมีการนำคนผิดมาลงโทษสักทีนะคะอย่างกกต.เนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็จับตาแต่มันยังไม่มีหลักฐานชัดเจนอ่าเขาว่าอย่างนั้นทีนี้มาดูประเภทของการฮั้วกันหน่อยค่ะว่ากันว่าตอนนี้กกต.นะคะก็จับตาเรื่องของการทุจริตเลือกสวสี่รูปแบบด้วยกัน รูปแบบแรกคือการต่อรองขอตำแหน่งเรียกรับผลประโยชน์หลักแสนบาท เขาจ่ายเงินจริงแล้วเขาจะมีหลักฐานเอามาบอกเหรอใช่ไหมเอาสองสวระดับจังหวัดที่กลุ่มการเมืองหนุนพยายามดิวสวระดับจังหวัดคนอื่นๆนะสาม การจองโรงแรมใกล้กับสถานที่เลือกที่มีการนัดรวมตัวล็อบบี้เช็คเสียงนำเสียงที่รวมได้ไปแลกรับผลประโยชน์ในหลักล้านนี่นะคะเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะสังเกตการดูนะคะแม้แต่จองโรงแรมใกล้สถานที่เลือกเนี่ยมันห้ามไม่ได้จริงเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า คือพวกนี้เนี่ยคนมาตั้งแบบเกือบ สามพัน น่ะสวที่มาเขาก็ต้องมาพักโรงแรมที่ใกล้กับสถานที่จัดการเลือกสวอ่ะ ทีนี้เขาจะเดินคุยกันแนะนำตัวกันอะไรยังไงอ่ะแล้วยังไงอ่ะเราจะแยกแยะกันยังไงอันนี้ก็ยังเป็นคำถามอย่างตอนเย็นวันเนี้ยก็มีสวส่วนหนึ่งนะร้อยร้อยกว่าคนนะเขาก็มีนัดกันนะคะนัดเหมือนกับซ้อมแนะนำตัวอ่ะกกตจะว่ายังไงจะผิดไหมจะถูกไหมเออยังไงนะคะ แล้วก็ยังมีอีกประเภทหนึ่งก็คือนักการเมืองในติดต่อสวระดับจังหวัดเข้ากลุ่มอ้างว่าจะมีการสนับสนุนสี่แบบนี้ เดี๋ยวเราดูกันนะคะว่ามันจะผ่านหูผ่านตากกตไปได้ หรือไม่อย่างไรหรือผ่านแล้วผ่านเลยคือคือถ้าจับไม่ได้คาหนังคาเขาอ่ะ ก็ ก็ผ่านไป นะคะในขณะที่มันมันอาจจะมีหลักฐานว่าเอ๊ะแค่แค่เลี้ยงกาแฟหนึ่งแก้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นการ เรียกรับผลประโยชน์หรือว่าสัญญาว่าจะให้หรือเปล่าเออถ้าสวเขามีการตกลงกันสวเขาคุยกันน่ะกกตเนี่ยจะแยกแยะความผิดในข้อหาใดตรงนี้เป็นเรื่องที่น่าคิดนะคะว่าพรุ่งนี้การเลือกสวระดับประเทศจะราบรื่นหรือไม่หรือเข้าไปแล้วสอยที่หลังอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะคะที่คงจะต้องจับตาดูเอาละค่ะเดี๋ยวพักกันสักครู่หนึ่งค่ะเดี๋ยวช่วงสุดท้ายนะคะช่วงหน้ามาติดตามมติครม.กันหน่อยจริงๆแล้ววันนี้ก็มีการประชุมครม.เนอะนะคะแล้วก็เรื่องของข้าวสิบปีที่มันไม่จบดิวสักทีอ๋อทั้งๆที่ได้คนที่ประมูลได้แล้วนะคะแต่มันยังไม่จบเดี๋ยวกลับมาค่ะ คุณผู้ชมคะการประชุมครม.ในวันนี้เนี่ยนะคะก็มีมติในหลายเรื่องยกตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะครม.เขาไฟเขียวก็คือเรื่องของมีมติเห็นชอบรายการสินค้าและบริการจำนวนห้าสิบเจ็ดรายการห้าสิบสองสินค้าและก็ห้าบริการนะคะเป็นสินค้าและบริการควบคุมตามมติของคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการหรือว่ากกร.ตามที่กระทรวงพาณิชย์เสนอนะคะก็เรียกว่าเป็นมติของ การเห็นชอบให้สินค้าบริการประเภทนั้นเนี่ยต้องควบคุมจะได้ไม่เอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการเห็นชอบร่าง เอ็ม โอ ยู ไทยสเปนนะคะร่วมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานการคมนาคมการขนส่งทุกมิตินะคะก็เรียกว่าเป็นการสร้าง เอ็ม โอ ยู ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศแล้วก็แลกเปลี่ยนฐานความรู้ร่วมกันด้วยระหว่างไทยสเปนนะคะทีนี้อีกเรื่องนึงการ ประมูลข้าว สิบ ปีของกระทรวงพาณิชย์นะคะคือยังไม่จบค่ะคุณผู้ชมคะคือที่ผ่านมาเนี่ยมีบริษัท วี แปด Intertrading จำกัดนะคะหรือว่า วี แปด เนี่ยนะคะเขาประมูลข้าวไปได้นะคะในราคา สิบเก้าบาทเจ็ดสิบสาม สตางค์ตอนนี้อยู่ในระหว่างการต่อรองและทำไมถึงยังไม่ประกาศผู้ชนะสักทีเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยนะคะดูเหมือนว่ามีการตั้งข้อสังเกตว่าบริษัทนี้จะเป็นนอมินีหรือไม่อย่างไรจึงต้องมีการตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะซึ่งเรื่องนี้ท่านภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกแล้วก็ผู้ที่เป็นตัวตั้งตัวตีในการประมูลข้าวสิบปีเนี่ยก็บอกว่าอ่ะมันก็ต้องทำให้โปร่งใสคือถ้าเกิดว่ามีการตั้งข้อสังเกตมาว่าไอ้บริษัทที่ได้ประมูลได้มาเนี่ยเป็นนอมินีจริงเนี่ยนะคะก็ต้องไปตรวจสอบนะคะคือใจจริงเนี่ยอยากจะให้ เอาข้าวเนี่ยนะคะได้ไป ออกจากสต็อกนี้ไปสักทีนะคะยืนยันว่าข้าวดีแน่นอนนะคะไม่ไม่รู้แหละว่าจะเป็นใครได้ไปนะคะแต่ก็อยากจะให้เรื่องนี้มันจบสักทีนะคะอ่ะเดี๋ยวก็รอผลละกันนะคะนี่คือเรื่องหมดของจับข่าวคุยในค่ำคืนนี้ค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้พบกันใหม่วันนี้ทีมงานและยุปิยฉัตรสวัสดีค่ะ